วันนี้ก็พบกับโตโร่อีกเช่นเคยนะครับ เพิ่มเติมคือมีเวเลสระดับประเทศนะครับ มีซุปครับมีซุป ห้ามมีซุปว่าไงห้ามมีซุป ห้ามมีซุป อย่าอย่าทำเพื่อนฉันห้ามมีซุป มาก้าครับมาก้ามาแล้วครับ ระวัง ระวังเพื่อนระวังโดนไถ รอเวเลสแป๊บ เช็คพุ่มแป๊บ อืมซุปซุปซุป ซุปจะไถฉันเหรอ เวเลสเอาแล้วครับจังหวะนี้ รอดไปครับผม ใจเย็นเพื่อนใจเย็น เอากดผิด <laughs> ว่าไงว่าไงซุปว่าไงซุป แต่ก็ อุ้ยซุปจะไถ สวย สวย ซุปเหรอซุปเหรอ มาก้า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  จับไปหนึ่งป้อม แฟนถึงก็บอกจบเลยนะครับผม แฟนบอกให้จบไปเลยครับ ใจเย็นเพื่อนไม่รอดครับ แฟนบอกดาวฟรีมาเอาไปเลยครับ เจอเวเลสไปถึงก็ร้องเลยครับผม ซัดป้อมซัดป้อมถอยก่อนเพื่อน ซุปไถ ซุปจะไถเหรอ ซุปแมนซุปเปอร์แมนซุปแมน ถอยถอยโอ้โหห้าครับห้าห้าหนึ่งห้าหนึ่งไม่รอดครับ ถอยไปถอยไปอย่ามายุ่งเพื่อนฉัน ซุปซุป โอ้ยทุบซุปไทยซุปไทยซุปไทย ซุปไทย ซุปไทยเหรอ ซุปจะไทยฉันเหรอ สวยล็อกได้สวยเพื่อนอุ้ยอุ้ยตาย ฉันตาย ว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะ เฮ้ย เงียบ ไหนบอกดาวฟรีไงเพื่อนแวน เพื่อนแวนบอกให้เอาดาวฟรีไปเลย แต่แล้วก็โดนลุมอีกแล้ว มาจังหวะนี้ จังหวะนี้ อุ้ย อุ้ย รอดไม่รอด รอดไม่รอด รอดเฉย ดา ดา ลูกดาจะเอา ดาจะเอา เอฟแอเลย สวยครับพี่น้อง ก็คงน่าจะเป็นเวเรสที่ได้ไป เอ็ม วี พี และอันดับสองครับก็เป็นเวเรสครับผม